ทุกเช้าที่ท่านติชนัทฮันเดินภาวนาท่านก็จะจูงมือเด็กๆออกเดินไปด้วยกันการเดินอย่างมีสติทุกย่างก้าวอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างอิสระและเบิกบานจะช่วยให้เด็กๆได้ซึมซับสมาธิความรู้สึกมั่นคงแจ่มใสจากการภาวนาขณะเดียวกันความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของเด็กๆก็จะนำความสดชื่นมาสู่ทุกคนในการเข้าร่วมภาวนาสู่สารติสมานฉันท์เด็กๆที่มาพร้อมพ่อแม่ก็จะได้เรียนรู้ธรรมะฝึกฝนการภาวนาไม่ต่างจากผู้ใหญ่ แต่ด้วยวิธีเรียนรู้ที่เหมาะสมกับธรรมชาติของพวกเขา อย่างเช่นก่อนจะกินส้มเป็นอาหารว่างมื้อบ่ายวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้การภาวนากับผลส้ม
Use the eye of the Buddha.
ภิกษุและภิกษุณีแห่งหมู่บ้านพลัมชวนเด็กๆร่วมกันทำกิจกรรมง่ายๆเพื่อฝึกฝนการมองอย่างลึกซึ้งโดยมีพี่ๆอาสาสมัครช่วยเป็นล่ามให้การให้เด็กๆสังเกตและสัมผัสกับส้มอย่างละเอียดพร้อมกับตั้งคำถามว่ามีอะไรอยู่ในผลส้มบ้างเมื่อเด็กๆตอบว่ามีเนื้อส้มน้ำส้มและเมล็ดจากนั้นคำถามอีกมากมายก็ท้าทายให้เด็กๆคิดเชื่อมโยงต่อ
And the seeds come from where?
มาจากต้นไม้ Clouds come from the water.
เมื่อเด็กๆได้พิจารณาส้มอย่างลึกซึ้งก็จะเห็นสิ่งที่ไม่ใช่ส้มแต่เป็นส่วนที่ช่วยให้ส้มกลายมาเป็นผลไม้ให้เราได้กินในวันนี้ตั้งแต่ก้อนเมฆฝนดินแสงแดดชาวสวน นี่คือการฝึกฝนการมองอย่างลึกซึ้งหรือการมองผ่านสายตาของพระพุทธเจ้า
You know this peel? It did a good job of protecting the tangerine for us.
หลังจากชวนเด็กๆกินส้มอย่างช้าๆอย่างมีสติรับรู้รสชาติที่แท้จริงแล้วก็ถึงเวลาขอบคุณทุกสิ่งอย่างระลึกรู้คุณ
ขอบคุณส้ม Thank you for the farmer that planted.
Join the farm.
ขอบคุณแม่ฝนคุณก็แม่แบบ ก้อนเมฆ แบบต้นในใจ
ในสภาพแวดล้อมที่ทุกอย่างคือโอกาสในการเรียนรู้เพื่อเข้าถึงธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งการกินการเดินการเล่นในทุกกิจกรรมของการดำเนินชีวิตล้วนเป็นโอกาสให้ทุกคนได้ฝึกสติและภาวนา นี่คือสิ่งที่เด็กๆได้ซึมซับอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะเด็กๆคืออนาคตของเราและของมนุษยชาติสังฆะแห่งหมู่บ้านพลัมจึงโอบกอดเด็กๆไว้ด้วยความรักอันอ่อนโยนเพื่อบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสติเมตตาและปัญญาให้งอกงามขึ้นในใจพวกเขาเพื่อให้เขาไปสร้างโลกสร้างสังคมที่งดงามด้วยสันติสุขต่อไป